เราจะสางขนให้น้องนะครับ เพื่อที่จะดึงเอาขนที่ตายแล้วออกจากตัวน้องนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมเป็นก้อนขนสังกะตังนะครับ เพราะว่าขนสังกะตังหรือว่าขนที่ตายแล้วพวกนี้มันจะชอบฟุ้งกระจายนะครับ ติดเสื้อผ้าหรือเข้าไปในระบบทำความเย็นนะครับ หรือว่ามันกระจุกทำให้เป็นก้อนขนสังกะตังติดตัวน้อง เกิดเป็นการสะสมความร้อนในร่างกาย การสะสมเห็บหมัด การสะสมความอับชื้นได้นะครับ ที่พี่ช่างใส่คอล่านี่เพราะว่าป้องกันไม่ให้น้องกัดนะ น้องเริ่มขู่นะครับ อาจจะ หงุดหงิดแมวเนี่ยจะต้องมีจุดหวงไม่จุดใดก็จุดหนึ่งนะ บางตัวก็หวงขาจับขาปุ๊บน้องก็จะหงุดหงิดนะครับ จับหน้าก็หงุดหงิด จับหางอย่างเงี้ยครับพี่ช่างต้องจับทุกส่วนนะ บาง ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าอยู่บ้านอาจจะไม่ดื้อไม่ซนไม่ดุนะครับ แต่มาอยู่กับช่างทำไมช่างบอกว่าน้องแมวดุดุอาจจะไม่ได้ดุโดย โดยนิสัยนะครับ แต่อาจจะหวงมีจุดหวงของน้องแหละเพราะว่าพี่ช่างเนี่ยต้องจับทุกจุดในตัวน้องนะครับ ซึ่งมันเป็นการขัดใจน้องไงน้องไม่อยากอาบน้ำอ่ะไม่อยากแปรงขนไม่อยากตัดเล็บไม่อยากแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นแต่พี่ช่างต้องทำให้หมดทุกส่วนเนี้ยบางจุดน้องหวงนะครับน้องก็อาจจะอ่าหงุดหงิดได้นะครับพี่ช่างก็ต้องเรียนไว้อย่างนี้ว่า อยู่กับบ้านอยู่กับร้าน อาจจะคนละนิสัยนะ บางตัวบอกไม่เคยแยกเขี้ยวใส่ใครเลย แต่ มาอยู่ร้านทำไมขู่พี่ช่างจังเลยอะไรประมาณนี้พี่ช่างทำอะไรน้องหรือเปล่าพี่ช่างตีน้องแรงหรือเปล่าทำน้องแรงหรือเปล่าพี่ช่างก็ทำปกติเลยไม่ได้ทำอะไรรุนแรงนะแต่ว่ามันเป็นจุดหวงของน้องเองนะพี่ช่างก็ต้องเรียนไว้นะครับ ว่าเวลาที่พี่ช่างจับทุกส่วนในร่างกายของน้องเนี่ยมันจะโดนส่วนที่น้องแมวไม่ชอบให้จับบ้างแหละไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งนะครับ